สบายดีพี่น้องสบายดีตอนแลง
วันแม่ยิ่งมือเอิญนะเขาจะจัดมาเอิญ
อยู่ไสบัดนี้
ชานุ่นค่ะ
อืม
จัดก่อนวัน จัดก่อนวันที่แปด
อืม
สบายดียามแรงพี่น้องมันมืด
สบายดี
ป้าตัวหกโมงกว่าเลยปอนี่
แต่สบายเป็นยังหรอกขี้ฝุ่นมันไม่ต้องนะ
อืมสิบแปด
หกโมงกว่าเลยพี่น้องเอ้ย
สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีแหละ
เอายังมาทันมืด
ยังบ่ทันมืด
ข่าวว่าฝนสิตกจะละล่ออยู่เบิดมือ
มี มา
รอจนบรินับรอจนบรินอน
มาบ่ได้มาบ่ฮอดดอกเพิ่นว่าทางบ้านทางเซโนเมื่อคืนนี่คือว่าตะตะ
ทางสวรรค์กับจากจ้า
โอ้ยทางเขาก็คือตกบ่คือบ่ได้มีลมมีหยัง
ตัววันที่เก้ามีงานในสนุมานนะ มีไปอยากไปเปล่า
งานหยังน่ะ
อยากฝึกอยากฝึกยังไง
อ๋อ งานยาคุ อ๋อ
อยากไปอยู่ไปสื่อปลา
ที่ว่ามีอัน ตำนานมันเกี่ยวกับปราสาทหินนี่แหละวะ คนละภาคพังนั่นล่ะวะ
อยากฝึก
อืม
เนี่ยนะผู้ใหญ่ใจดีสื่อ ผักโมหายซองหน่วยกับปลาแดก
อ๋อ
คุณพี่ ซื้อกันซื้อได้อยู่แนวกินกระบอกเนาะ แต่แม่อยู่ดอกมันปลาแดกก็เป็นแนวกินอยู่แต่มันเป็นเครื่องปรุง
ฮัลโหล กำลังถึงนิคมปราสาทอยู่ตอนนี้เข้าปั๊มอยู่อ่ะ
อืม ไปได้เอาบักโมมาใหม่บ่นี่นะป๊าดพี่น้อง
น้ำอ่ะ
หาเงินแล้วเห็นเนาะสิหอดงานสิจัดงานให้พอเฒ่าไม่เฒ่าแล้ว
อ๋อใกล้สิฮอดงาน วันที่เท่าใดก็เว้ากัน
สองเก้า
ที่ยี่สิบเก้าเดือนนี้นะ
อ๋อ
เดี๋ยวพาน่าจะ
จวดจ้าดสำได้เมื่อวาน วันนี้วันที่สี่แล้วมื้ออื่นก็ที่หา
ป๊า ด
นิคมปราสาท
มันก็คือเบิง
เข้าปั๊มอยู่อ่ะ
แล้วทราบกูมือกาบึ้มบ้ามแหละ
หม้องเพิ่นสิตั้งหมอลำเพิ่นก็ถางเอาเบิดแล้วนะ
เทน เทนไปเลิกไปรับตั้งแต่สี่โมงกว่า
กำลังหาเงินพี่น้องเอาบักโมมาขาย
ไปรับมาใหม่บ่นี่นะ
บอกว่าจะเพิ่ง
แมน
บอกว่าเดี๋ยวแม่โทรบอกค่อยไปรับอย่างนี้
มื้อนี้ละร้อยสี่สิบหน่วย
อ๋อ
นี่ไม่ไปรับลูกอ่ะนี่
เป็นยังจากซื้อมาหลายขนาดนั้น ซื้อซอยส่วนนั้นซื้อซอยอันน้อง
อ๋ออาสาม
ซื้อซอยเขาเจ้า
น้องที่มาขายนะ
มาลืมไปว่า
มันขายบ่ออกมันสุกบ่พร้อมกัน
ไหนก็ต้องสี่คนนะลุง
อืม
สุกบ่พร้อมกันก็เลยซื้อซอยซื้อให้เฮา
อาจสี่มารถมืดข้ามข้ามถนนไปรับลูกไป
หลายๆแหน่ ซื้อให้เฮาหลายๆแหน่เจ้าก็ได้ เฮาขายบ่ออกเฮาขายบ่ออก ก็เลยซื้อมาขายให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
อืม
อาจไปช่วยเหนียงแกมาหน่อยตั้งสี่คนขับรถข้ามถนน
หาก็ได้ขายไป หลายลูกเติบอยู่แต่ก็นี่ยังเหลือเท่านี้แหละ
รับตะเลดมาอย่าง ล็อกบ้านแล้วก็ไป
อืม
สิเปิดไฟขายใหม่
เออล็อกบ้านไว้
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆที่ซื้อแตงโมให้เนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนขอบพระคุณหลายๆที่ช่วยอุดหนุนแตงโม
ตอนนี้ตอนนี้เข้าห้องน้ำแป๊บนึงประสาทหรือยัง
หากะปิดไลฟ์สดไปนี่บ่
แล้วก็ปิดผักเครื่อง
มันร้อน
เครื่องมันฮอด
อืมล็อกบ้าน
โอ้ฟักทองมันก็หน่วยใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เพราะของเราหน่วยบ่ใหญ่ส่ำนี้ดอก
ข้ามถนนหน้าบ้านอะไรไปไปส่องตาลุงมันแก่แล้ว
ป๊า ฟักทอง
อับซี
มะอึ ป๊า
เราสี่แฟนเปลี่ยนกันไปก่อน
อืมเส้นไปหา
ฮะ
เส้นก็ไปกับหยาแกมอีน่าเด็กก็ไปสี่แหละ
อืม
ไปหาพี่ไซ
โรงเรียนได้หาไปหาโรงเรียน
เนี่ยเขาคือหายไปลงโรงเรียน
แล้วก็ให้โรงเรียนลงบอลเดียวกันนั่นแหละ
อืม
ไปไปไสเกาะ
ไปประตูไอ้ประตูฝั่ง
อ๋อยังมือขึ้นรถมาไล่ไปได้ดอก
แล้วมาแรกเขารถมันลายมันคลองมันอย่าง ทางทาง
มันกลับกันมาแล้วประเดี๋ยวนี้
ยังพากระทึงเงินประสาท
เด็กๆนะ
น้อยสิหอดแล้วนะ
ไปค่ายลูกเสือบ่
อืม
ทัศนศึกษา
อ๋อทัศนศึกษา
เที่ยวโคราชสวนสัตว์
อืม
ยังไม่ได้สอบไปทัศนะก่อนเลยนะ
<laughs> บ่เฮิงก็สิได้ปิดเดะนี่เนาะ
ไปรอฝั่งตะวันตกนั่นแหละลุง
ปิดก็ประมาณวันที่เก้ากว่า
อืม
ว่าได้เหตุยางมากกระบึ้มบ้า
อืม
สองที่สิบแปดสิบเก้ากู
โอ้
เตรียมมาพี่น้องเอ้ย งานเฮ็ดบุญนำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าใกล้เข้ามาแล้ว
หาเงินทำกันสิพัน
หลังบุญเดือนหินนี่แหละ
อืม โอเคโอเคถึงบ้านลุง
บางโมงกับข้าแม่นอยู่ถึงอยู่ส่วงงานกับสิซื้อมากินอยู่
ถ้ามันมาถึงบ้านแล้วก็โทรหาแม่เด้อ
บ่ถูกแหล้วมันก็วิดแหล้ว
แต่ช่วงงานนี่ยันบ่ค่อยมีปานใดมีก็สิมีบ่อนอื่นแล้วมันก็แพงนะมัน
อืม อันนี้ยังว่าราคาก็ยังว่าธรรมดาอยู่
ธรรมดา
เราซื้อไปต่อก็พอมีพอได้อยู่
เมื่อก่อนนะขายลูกละร้อยสามสิบแต่ว่าเขาฮือฮาสิเว้าบ่
ไม่ได้ทำข้าวเลย
ว่ามาขายแพง ซื้อราคาถูกมามาขายแพงๆเขาว่า
ยังไม่ทำข้าวเลย
กินกำไรหลายๆโอ๊ยของซื้อของขายเนาะ
มันก็มีกิน
ไปขายบ่อยากกินกำไรสิขายหาสิแตกหยัง
ขายแตงโมอยู่ยังไม่หมด
มันก็ต้องมีกินกำไรหั้นแหล้ว
อืม
อืมมันแตงโมมาลงขาย
กินกำไรหั่นแหละอยากได้เงินทำบุญ
ไลฟ์สดขาย
จ้อจั้นเข้ามาแล้วเดะ
เจาะหั่นแหละงัวก็ยังทันถามยังทันได้
งัวก็บ่ทันได้ อิหยังก็บ่ทันได้
ไปแน่ลุงไปรับลูกก่อน อืม
คันได้งัวยังไข่ได้ ได้งัวก็สิโล่งไป ขั้นตอนหนึ่ง
จักโตว่าสิเอาจักโต
เอาสองโตก็พอ
อืม
บ่ได้เอาหลายดอก
กินสำนักเบิดสำนัก
ที่เหลือก็กินข้าวปุ้นเอา
กินกระปุ่นเอา
อืม
กินข้าวปุ้นไปกินผัดหมี่ไป
ก็มีแนวอั่นหลายหลายแนวอั่นเสริมอยู่เนาะ
กินยำไป
อืม
กูอยากกะห้องบ่กินสำกับปุ่นกูอยากกะลุมใส่ยำกูปุ่น
หากยำน่ะอยู่แล้วร้อยเบิดก่อนหมู่โลดยำน่ะ เทื่อใดก็
บ่เบิดบ่ให้มันเบิดเนาะพี่น้องเบิดตลอด
<laughs> เออ ก็มีเสิร์ฟตลอด โอเค
ต้องเอาคนกินยอมไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
คนกินยอมไปเลย
ก็สิมีแนวอยู่แนวกินต้อนรับหมอลำเรื่องอีกแหล้วเนาะ ก็หลาย
เริ่มเรื่องกาสิมีข้าวปุ้นให้แล้วรักก็ได้
อืม วางแผนไว้นะสิตั้งทางใดทั้งทั้งต้นกระทันพี่ปิ่นหน้าขึ้นไปบ่
ตั้งข้างนี้นี่นี่บอนไฟนี่
อ๋อปีนขึ้นไปพุ่น
แมน
จุเขาจังได้ดังเบิ่งคักเนาะ
จะเลี้ยงให้มันตั้งสากมาอย่างสิ
อืม
ตั้งสากใส่เฮือน
อืม
บ่แมนตั้งขึ้นอย่างสี่ได้ตั้งสากมาอย่างสี่
อ๋อ
เดี๋ยวมันมันมามันจะมาตั้งจะได้แหละ มันยังผิดแผนอยู่ด้วยนี่นะ
<laughs> โน่นๆยาเขาตั้งฉากบ่ได้ติ <laughs> จะได้ขุด
มันเพียงอยู่
จะได้ขุดกันอยู่นั่นแหละ
กินเนาะถ้าเราถึงมากเลยนะ
อืมเคยหลาลง
เอางัว
โรงบาลบ่
งัวได้ลูก
งัวลูก
อ๋อเผาน้องงัว
ไทยโอ้โหโตได้เลยเอื่อย
อยู่ให้หน้าพู
อืมใครดอกขี่รถใหญ่ลงขึ้นมากลางคืนก็ บ่อันนั้นนะ
นี่ นี่ให้หน้านี่
อ้าวก็ได้ว่าลงเงินหน้าหวาวทันมาไปเผางัวได้นี่นะ
อืม
งัวได้ลูก คือสิดวงดีแท้ล่ะ
มื้อเช้านี่เจดำพากะว่าเจ้าน่ะก็ได้รับสมาชิกใหม่แล้วเนี่ยเฮ้ยว่าซั่น
ได้งัวแล้ว
งัวได้ลูก
งัวเจ้านั้นยังจักโตบ่
จักกูบ่ฮู้ทำไมเขาตัวกูก็บ่ฮู้ซ้ำ
อ้าว
ทำไมเขาตัวงัวกูก็เลย บ่จักเลย
หักมื้อนั้นน่ะขายไปแล้วสองโต
ขายไปแล้วพี่น้องปองปลายซื้อมา สามหมื่นเอ็ด ขาย หนึ่งหมื่น งัวสองตัวน่ะซื้อมา สามหมื่นเอ็ด
ตะกี้อัน
สามหมื่นหนึ่งพัน
ขายไปแค่หมื่นเดียว
ขายไปแค่หมื่นเดียว
ป๊อดราคางัวตั้งแบบลงแฮงอะเลียรอนี่
ขาดทุนย่อยยับ ขาดทุน สองหมื่นเอ็ด
บ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ยจักสิกลับมาฮอดเถียงนาแล้วพี่น้องเอ้ย พัตตาลานสีเขียว ก็เพิ่นไลฟ์สดขายแตงโมแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อแตงโมให้นำ สองลูกนี่เด้ ขอบคุณหลายๆเด้อซื้อแตงโมให้ ขอบคุณหลายๆ สำหรับแตงโมอือหือ อันนี้ทันวะ แตงโมมาครับนี่
ไปย่อไปย่อย่อเอา
เออวางระวังระวังมันทับเนาะ <laughs> ไปละแตงโมไปแล้ว สองลูก ยังครับน้อย เฮ้อ
อ้าวอ้าวบ่ได้
ห้องแม่มาเบิ่งแตงโมบ่
เออห้องแม่ได้อะไรนะ
เออห้องแม่มาเบิ่งแตงโมได้ปลาลุงอันนั้นนะ
แล้วแม่ควบคุณหาย
โอ้ก็ก็
หายลูก
ดาว
หามไปห้องแม่มาเบิ่งแตงโมบ่ เฮ้อ แตงโมบ่
ชื่อไพ่นี่พะดาวนะ
ซื้อบ่ดาวพอดาวนี่แหละอืม
บ่าวดาว เออ
ไอ้มาหาห้องแม่มาเป็นแตงโมนะ
บ่าวดาวตัวนี้เด้
โอ้ยทูจ้าเลยยังขอบคุณครับหรือยังขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับเร็วทุทุทุ
ขอบคุณครับก่อนทูจ้าก่อนทูจ้าก่อน
ทุจ้าเร็วทุจ้าเร็ว
บ่าวดาวอันนี้ก็บ่าวดาว
เอ้ยชวนแม่มาเบิ่งแตงโมเอาชวนเอามีด
<laughs> ส่วนอามีเนาะป่าได้ปลาลุงกันนานาชีอยู่เห็นบ่
ให้เพิ่นเบิ่งแมง
นั่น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 
อืม
อ่ะเบิ่งแมงมาปะ
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีสบายดีเด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะพี่ยัง
ถูถูกันอยากกินนะเร็วถูถูเร็วถูถูก่อน
ทุทุทุ
ถูก่อนใครอยากกินนะถูก่อนถูก่อน
ทุพี่ พี่ทุก่อน ทุก่อน
ถู
แต่แม่มาอันนั้น
ปลาแดกนี่คนละเจ้าบ่ปลาแดกนี่หรือเจ้าเดียว
อาจสิเป็นเจ้าเดียวกันบ่ เราก็
จ้า
บ่ได้ถาม
เพิ่นเป็นสองเจ้าก็ขอบคุณหลายๆเด้อปลาแดกกับบักโม่เนาะ
แม่นเจ้าเดียวก็ขอบคุณหลายๆคือกัน เออ เพิ่นก็ให้ปลาแดกมาสี่
ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเนาะ
เป็นญาติแมงมาเพราะต้นเน็บเอวเขาไว้
ดีใจทั้งผู้หับและกับผู้ให้เนาะเฮงๆรวยๆกว่าเก่าเด้อถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อเอาไปคั่วไว้ก่อนใส่ประจำมัน
อะโกย
จำ
สายแตงโมหำแตงโมอยู่ไส
ใส่แตงโมได้แตงโม
สายแตงโมน่ะ
ใส่มีดเด้ใส่มีดเด้
สิกินหมากได้สิดูสิกินหมากได้โอ้กินตอนนั้นบ่ซื้อพ่อนะซื้อพ่อเพิ่นสังเกตได้โอ้สิกินหน่อยนี่หามีดมาดูพี่น้องมาดูหาสิหามีดได้เดี๋ยวนี้
อยากควงคือหยัง
จะคุมเองบ่
เอ้า
อืม
เอามีมาแล้ว <laughs> น่าดีใจเลยทุย่างทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
ทุจ้าก่อนใครอยากกินนะทุจ้าทุจ้านี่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 
อืมเพิ่นให้ปาดหน่อยนี่ ปาดหน่อยได้สิสิให้ปาดหน่อยได้ขอขอขอมึงดูมันสุกอยู่บ่
ขอตัวนี้เด้อนี่นี่ขอตัวนี้เด้อ
อ๋อไปด่างเย็นไปเว้ยโทษครับอยู่กับเอื้อยนะจ้าอยู่ได้ปะลุงเอ้ย
คือบ่อยากลองมันตะกี้เลย
สิไปใช้ก่อนถือมีด
หอมมามัมมามัม
หมอเมนอะไร
หน่วยได้ดิให้ท่านมาสิ
อันนี้บ่แม่นหน่วยละหาได้
หน่วยใดหน่วยใดอ่า
ให้เอื้อยไปล้างก่อนลูกหลา
แล้วตกน้ำบ่
โอ้ ป้าดโถย่อขึ้นเด้อปะลุงอุ้ยทับตีนซะเนาะทับตีนซะเนาะเออ
ตกน้ำบ่
เออเออมาโลดลูกเอาเอามาสิกินตกตารางแล้วเอาสิบ่ได้กินกับบัดนี้แล้วบัดนี้ ไปไล่บักโม่แล้วแม่ลูก <laughs> จอมป่วนของบ้าน ปล่อยแพงอยู่ได้บักโม่น่ะอืมเอาเดี๋ยวเอิ่นพ่อมาปาดให้ลูกพ่อยังไปเอาหอม ขอบคุณหลายๆเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าคุณที่มาเบิ่งมาส้ม